ครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาตามหาเสน่ห์จันทร์นะครับนี่ครับเจอแล้วนะครับเป็นร้านของแม่นางนะครับแม่นางครับสวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้ช่องธนวรรธน์เพื่อนเกษตรอีสานพาท่านผู้ชมมาตามหาเสน่ห์จันทร์นะครับอันนี้เป็นเสน่ห์จันทร์โกเมนเหรอครับแม่ อ๋อนี่ครับฟอร์มใหญ่เลยนะครับท่านผู้ชม ใบพลิ้วเลยนะครับท่านผู้ชมเนี่ยครับเสน่ห์จันทร์โกเมน ฟอร์มใหญ่ฟอร์มกอใหญ่เลยนะครับ อายุเท่าไหร่ครับแม่ครับเนี่ยครับ
ประมาณ จะปีเกือบปีกว่าๆแล้วมั้งนี่
หนึ่งปีกว่าหนึ่งปีสองสามเดือนได้ไหมครับประมาณหนึ่งปีสามเดือนอ๋อฟอร์มกอหนึ่งปีสามเดือนนะครับ นี่ครับฟอร์มใหญ่มากนะครับลักษณะเสน่ห์จันทร์โกเมนใบเขาจะใบมนแหลมเนาะ
จ้ะ
ใบมนแม่แม่พลิกหน้าหน้าบัตรหลังใบให้ท่านชมดูหน่อยครับ นี่ครับ อ๋อนี่ครับท่านผู้ชมเขาจะเขาจะเขียวเงาเลยนะครับแล้วก็กระดูกใบชัดเจน นะครับก้านใบหลังหลังใบชัดเจนนะครับนี่ครับอ่าด้านด้านหน้า นี่ครับเขาจะมีหลัง หน้าใบนะครับเนี่ยครับเป็นริ้วสวยเลยนะครับ อ่านี่ครับ ราคาเท่าไหร่ครับแม่
ห้าร้อยห้าสิบ
ราคาห้าร้อยห้าสิบ โอ้ท่านผู้ชมมันถูกมากเลยนะครับนี่ครับเขาแม่มีแบบนี้อยู่ที่บ้านเยอะไหมครับ
ที่บ้านมีแต่ต้นเล็ก
อ๋อมีแต่ต้นเล็กอืม
ต้นใหญ่จะมีประมาณมันจะมีจันขาวจันโกเมนจันแดงจันเขียว
อ๋อจะมีจันขาวจันแดงจันโกเมนจันเขียว
จ้ะแล้วก็มีจันดำป่า
อ๋อแล้วก็มีจันดำป่าด้วยอ๋อนี่ครับฟอร์มฟอร์มไม่แพงเลยนะครับนี่ครับของคุณแม่ วันนี้เพิ่นก็เอามาที่ตลาดนัดต้นไม้มาทวีแม่มาทุกวันเสาร์ไหมครับ
มา
มาทุกวันเสาร์นะครับท่านผู้ชม นี่ครับฟอร์มใหญ่สวยเลยนะครับเรามาดูต้นเล็กๆก่อนก่อน อันนี้ก็คือต้น
ต้นเล็กนี่จะสองร้อย
สองร้อยป่ะครับแม่ นี่ครับแม่ใส่ดินอะไรบ้างครับในนี้
เป็นเป็นดิน ใบก้ามปูกับอันนี้ดิน แกบแกบเผาแล้วก็ขุยขุยมะพร้าว
อ๋อเป็น เป็นดินก้ามปูแกบเผากาบมะพร้าวดินร่วน ปุ๋ยที่ใช้ใช้ปุ๋ยอะไรครับแม่
ปุ๋ยปุ๋ยอะไรปุ๋ยสีเหลืองๆน่ะที่ซื้อสามสิบห้า
อ๋อ
ปุ๋ยโวโคต
ปุ๋ย ปุ๋ยออสโมโคส
โคตบอกโคต
อืมปุ๋ยเม็ดเนาะ
จ้า
นี่ครับแสงแสงก็คือใช้แสงลำไรเลยเหรอครับแม่
จ้าแสงน้ำมัน
แสงลำไรอ๋อนี่ครับ
สแลมมุงสแลม
คนแม่มุงสแลมใช่ไหมครับนี่ครับ ราคาไม่แพงเลยนะครับนี่ครับฟอร์มเขาสวยตอนนี้เป็นเป็น ในเรื่องของไม้มงคลเนาะ เสน่ห์จันทร์ถือได้ว่าเป็นไม้มงคลที่สร้างความสิริมงคลให้กับผู้ปลูก สร้างโชคลาภนะครับทำให้คู่ที่ปลูกมีคนรักคนชมชอบเนาะ ก็คือเป็นความเชื่อของคนโบราณนะครับ นี่ครับฟอร์มกออันนี้ต้นเล็กป่ะครับอันนี้เสน่ห์จันทร์
เสน่ห์จันนาค
นะเสน่ห์จันทร์นาคฟอร์มเล็กราคาเท่าไหร่ครับ
สองร้อยค่ะ
อ๋อเสน่ห์จันทร์นาค
สองนาคสองร้อยห้าสิบ
ราคาสองร้อยห้าสิบนะครับนี่ครับฟอร์มเล็กๆเอง กี่เดือนครับตอนนี้ครับ
นี้ถึงเดือนมั้งเหรอเดือนกว่าๆแล้ว
อ๋อแล้วก็จะมี นาคราชดำเนาะ
จ้า
ใช่ไหมครับ
จ้ะ
นาคราชดำราคาเท่าไหร่ครับห้าร้อยห้าสิบ นาคราชดำห้าร้อยห้าสิบครับท่านผู้ชม เนี่ย ฟอร์มสวยมากเลย นาคราชดำไม้มงคลนะครับ แล้วก็จะมีฮกโหลเอ้ยเขาเรียกว่าอันนี้ก็คือ อีเหนา นะครับ อีเหนา
ขายต้นใหญ่มันไปแล้ว
อ๋อต้นใหญ่ขายไปแล้วใช่ไหมครับ ก็ขายง่ายอยู่นะครับนี่ครับ แล้วก็จะมีอันนี้คือ อันนี้ก็คือ
สุวรรณค่ะ
หงสุวรรณเนาะ หงสุวรรณสามร้อยห้าสิบนี่ครับ ก็จะมี
เพชรพันล้าน
เพชรพันล้านนะครับ
เท้ากวนอู
เยอะ เงากวนโอก็มีนะครับ มีเยอะ
ถุงทอง
แล้วก็จะมีด้านหน้าก็จะมี ถุงเงินถุงทองฟอร์มขนาดนี้ราคาเท่าไหร่แล้วครับแม่ ถุงเงินถุงทองเนี่ยครับ
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบนะครับท่านผู้ชมถูกมาก
นี้สองร้อย
ตัวนี้สองร้อย
อันนี้เมี่ยงมงคลนี่ห้าร้อย
อ๋อ มิ่งมงคลห้าร้อยนะครับตัวนี้
ต้นเล็กร้อยยี่สิบ
อืมตัวนี้ร้อยยี่สิบอะครับ นี้ร้อยยี่สิบนะครับแม่เพิ่นบอกว่าถุงเงินถุงทองร้อยยี่สิบเองนี่ติดราคาไว้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีอันนี้ออมเงินหรือเปล่าครับแม่ นี่ครับออมเงินเท่าไหร่ครับออมเงิน
สี่สิบบาท
อ๋อสี่สิบบาทเองเหรอครับแม่ ออมเงินสี่สิบบาทเองนะครับท่านผู้ชม แล้วก็จะมีบอนสีพื้นๆนะครับ อันนี้คือ
สามต้นร้อย
สามต้นร้อยป่ะครับแม่
จ้ะ
อ๋อบอนสีพื้นๆนะครับไทยบ้านเรา
ช้างเผือกใบบัวกับ
อันนี้คือสามต้นร้อย อันนี้ก็คือช้างเผือกใบบัวนะครับท่านผู้ชม แล้วก็เจ้ากรุงไกเซอร์เนาะสามต้นร้อย ก็คือมันเป็นฟอร์มกอต้น เนี่ยครับ ต้นมันอยู่แบบนี้ เนี่ยครับ สามต้นร้อยเอาไปแยกกอได้เนาะ แม่เอาไว้ในตู้หรือหรือไว้ธรรมชาติเลยครับ
ธรรมชาติ
อ๋อธรรมชาติมันแข็งแรงอยู่นะครับท่านผู้ชม
ไม่ได้ออก
อืมไม่ได้ออกแล้วก็จะมีไม้มงคล แสงแสงเงินแสงทองด้วยใช่ไหมครับแม่
จ้ะ
อ๋อแสงเงินแสงทองต้นเท่าไหร่ครับนี่ครับ
หกสิบบาท
หกสิบบาทแสงเงินแสงทองนะครับตระกูลอโกนิมาเนาะ
จ้ะคนมาก
แล้วก็ตัวนี้ก็คือ
รัศมีเงิน
อันนี้ก็คือร้อยยี่สิบบาทรัศมีเงินเหรอครับ นี่คือลักษณะต้นรัศมีเงินนี่ครับ ร้อยยี่สิบบาท อันนี้ก็คือ
อันนี้เขาว่า อะไรเฮงเฮงแต่แต่มัน จำชื่อไม่ค่อยได้
อ๋อจำชื่อไม่ได้ อันนี้ผมไม่รู้จักนะครับท่านผู้ชม ไม่รู้จักนะครับนี่ครับ
นี่พกหลง
ก็จะมีฮกหลงด้วยฮกหลงราคาร้อยกับสิบบาท นี่ครับ หัวบอกครับแม่ หัวบอกครับนี่ครับ หัวเนาะ
จ้า
เห็นมันแตกห่อแล้ว หัวนะ
ต่อแล้ว
เห็นมันแตกแตกแตกลูกออกมาน่าจะมีหัวหัวก็ไหมครับ บอกว่ามีหัวครับ นี่ครับ
ต้นนั้นร้อยห้าสิบ
ตัวนี้ร้อยห้าสิบครับ อืมร้อยห้าสิบแล้วก็จะมี อ่า อันนี้ก็ต้นต้นเล็กของนาคราชต้นเล็กใช่ไหมครับ
สร้าง จ้า
ราคาเท่าไหร่ครับต้นเล็ก
สองร้อย
อ๋อสองร้อยบาทไม่แพงนะครับ แล้วก็จะมีอันนี้
ช้างเผือกใบบัวต้นเล็กสิบห้าบาท
อ๋อสิบห้าบาทช้างเผือกใบบัวสิบห้าบาทเอง ราคาย่อมเยานะครับ ร้านเพิ่นก็จะมีประมาณนี้เนาะ ที่บ้านมีเยอะไหมครับ
จ้า ก็มีเยอะอยู่นะ
อ๋อแม่แม่ปลูกนานหรือยังครับ
ประมาณหกเดือนนะ
ปลูกหกเดือน
หกเดือนได้ที่ทำมา
อืม ครับ ทำมาหกเดือนแล้วกระแสเป็นยังไงบ้างช่วงแรกๆที่ปลูก
แรกๆก็โอ้แรง
แรง
ไปซื้อเขา
ขาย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 แพงไหมใช่ไหมครับ
แพง ตอนนั้นมันแพงไปซื้อเขามา
ของ อืม
พอพอเอามาปลูกราคามันลงเนาะตอนนี้เนาะ
ตอนนี้ช่วงลงนิดนึง
จ้ามันลง
ช่วงขาลงเนาะ
ราคาลง
อ๋อ
เราก็ต้องขายไปตาม
ตามตามราคา
จ้า
อืม นี่ครับท่านผู้ชมขาลงนะครับ ก็คือก็ขายได้อยู่เนาะ
ก็พอได้
ก็ก็พอได้เนาะ นี่ครับ ปกติแม่ บ้านแม่อยู่ที่ไหนครับ
อยู่บ้านขวาว
บ้านขวาว
หมู่ยี่สิบ
หมู่บ้านหมู่ที่ยี่สิบครับ
จ้ะตำบลกระแซง
ตำบลกระแซง อ๋อเคยไปถ่ายอยู่นะครับ ครั้งหนึ่งที่บ้านขวาวตรงสี่แยกตรงข้างๆโรงเรียน
ข้างโรงเรียนเหรอ
ครับอ่าเคยไปถ่ายครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมก่อนจะถึงเพราะว่ามีหลายร้านแถวนั้น บ้านขวาวนี่คือเป็นบ้านที่ปลูก ในเรื่องของบอนสีเยอะมากเปลือกเกือบเปลือกเปลือกเกือบทุกหลังเนาะ
จ้ะเยอะ จ้ะ
แล้วก็จะมีพวกเอ่อเสน่ห์จันทร์นะครับเสน่ห์จันทร์ก็เยอะมาก ก็พิกัดอยู่ที่บ้านขวาวหมู่ที่ ที่อะไรนะจำไม่ได้
หมู่ยี่สิบ
ยี่สิบ
ตำบลกระแซงหมู่ยี่สิบ
ตำบลกระแซงนะครับ
อยู่อยู่อยู่ทางไปทางสำน้อย
อ๋อไปทางบ้านสำน้อยเนาะ ครับบ้าน
ที่ที่เอามานี่เสี้ยวเดียวเลยนะ
อ๋ออันนี้เสียเดียวนะครับท่านผู้ชมถ้าถ้าท่านผู้ชมอยากได้เยอะๆเดี๋ยวดูพิกัดบ้านก็ไปติดต่อเนาะแม่ฝากเบอร์โทรศัพท์ให้หน่อยครับ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ครับ
เจ็ดสามศูนย์
ครับ
เจ็ดห้าห้าสองอ่ะ
ครับ ก็สอบถามคุณแม่ได้นะครับ คุณแม่ก็จะมี บอนสวยๆแล้วก็เสน่ห์จันทร์เยอะแยะอยู่ที่บ้านวันนี้แม่เขาขนเอามาเปิดให้ท่านผู้ชมได้รับชมมาขายนะครับ เพื่อให้คนรู้จักเนาะ ก็ไปติดต่อไปที่ที่บ้านได้ก็ค่อนข้างมีเยอะ แล้วก็มีแข็งแรงวันนี้ก็คือขนมาดูกระแสในตลาดเนาะเป็นยังไงบ้างขายดีไหมครับ วันนี้
ก็พอได้
พอได้เนาะอ่าวันนี้พอขายได้นะครับท่านผู้ชม วันนี้ก็ได้รับข้อมูลเยอะเลย แล้วก็มีคนมาถามซื้อเยอะอยู่นะครับ ก็ขายออกได้เยอะอยู่เนาะ ก็ถือว่าเป็นงานงาน
ดีกว่าอยู่บ้านดีกว่าอยู่บ้านเฉยๆ
เสริม ดีกว่า ดีกว่าอยู่บ้านเฉยๆนะครับท่านผู้ชม นี่ครับก็คือขายได้ดีกว่าอยู่บ้านเฉยๆปลูกต้นไม้ไปด้วย
จ้ะ
ทำอาชีพหลักไปด้วย แล้วก็วันหยุดก็เอามาขายออกตลาด แล้วก็ขายที่บ้านด้วยนะครับท่านผู้ชม
จ้ะที่บ้านก็ขาย
ถ้าวันเสาร์ท่านผู้ชมมาก็คือที่ตลาดนัดต้นไม้มาทวีกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษหรือติดต่อที่บ้านขวาวคุณแม่เดี๋ยวขึ้นที่อยู่ในคลิปวิดีโอนะครับ ก็ติดต่อไปได้นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณคุณแม่ครับแม่ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณครับวันนี้ช่องธนวัฒน์เพื่อนเกษตรอีสานพาท่านผู้ชมมาชมต้นไม้ที่บ้าน คุณแม่นางเนาะ
จ้ะ
ได้เพียงแค่นี้พบกันใหม่ อี พี หน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ให้ช่องธนวัฒน์เพื่อนเกษตรอีสานด้วยนะครับ สวัสดีครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ให้ช่องธนวัฒน์เพื่อนเกษตรอีสานด้วยนะครับสำหรับการกดติดตามช่องผมนะครับ กดที่รูปผมด้านตรงกลางนะครับ เสื้อสีส้ม กดติดตามได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ